ค่ะพบกับช่องพังปูเป้นะคะ เช้านี้นะคะที่จักราชนะคะ มาแห่งานนะคะ วันนี้ก็กลับแล้วนะคะ แห่สองวันนะคะ นี่บรรยากาศคือฝนเพิ่งตกเสร็จนะคะ ตกประมาณช่วงตีสามนะคะ ถึงประมาณสิบโมงนะคะเพิ่งหยุดตก ตอนนี้ควานโนก็ไปเอาต้นกล้วยนะคะ แล้วก็หญ้านะคะ ไปให้น้องปูเป้กินที่บ้านนะคะ คุณพ่อเจ้าภาพก็ใจดีนะคะ ให้ต้นกล้วยไปกิน มีต้นกล้วย มีหญ้าเนเปียนะคะ ปลูกไว้ให้วัวโอ้สวนมะนาว อุดมสมบูรณ์นะคะ ที่นี่ ปลูกอะไรก็สวยไปหมดนะคะ บ้านเรามันแรง <laughs> นู่นหญ้าเนเปีย นู่นนะคะ แล้วก็มีต้นกล้วยนะคะ ป่ากล้วยเต็มเลยนะคะ เยอะมากนะคะ คุณพ่อก็ใจดีให้ไปกินนะคะ ตอนนี้ปูเป้กับน้องส้มก็เข้าหมู่บ้านไปเป่าน้ำมนต์นะคะ แม่แม่เห็นก็อยากเป่าน้ำมนต์นะคะ เห็นคนนึงเป่าก็อยากเป่ากันนะคะ ก็เลยเป่ากันเยอะเลย ยังไม่ได้มาเลย
หามีดใหญ่ๆก่อนมีดหน่อยพดมันไม่ได้หรอก
ควานโนก็ขี่ช้างแห่เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้น้องเคยไปขี่เป่าน้ำมนต์ต่อในบ้านนะคะ ก็มาหาย่ารอนะคะ บรรยากาศดีค่ะวันนี้ โอ้หญ้างัวจะได้งามแท้บ้านเราก็แห้งแล้งนะคะ ตายหมดแล้วของปูเป้เดี๋ยวจะไป เดี๋ยวจะหาพันธุ์ไปปลูก โอ้ต้องประมาณรถหนึ่งเลยนะคะ รถหกล้อหนึ่งไม่จะพอหรือเปล่าเจ้าภาพกำลังเก็บของแล้วนะคะ เดี๋ยวรอน้องปูเป้กับน้องส้มมานะคะ สองสาวแวะอีกแล้ว สงสัยเป่าน้ำมนต์อีกหลังนะคะ ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวเดินไปดูนะคะ นี่บ้านงานนะคะ เดินต่อไป อ๋อ จะเป่าหรือจะรอด <laughs> น้ำขังค่ะแม่แม่ฝนตกแห้ง ฝนตกแรงมากนะคะเมื่อคืน ดีนะคะที่ได้นอนศาลาพักญาตินะคะ เราได้ไปนอนศาลาพักญาติที่วัดนะคะ ถ้าถ้านอนกลางแจ้งแบบนี้โอ้ยคิดสภาพไม่ออกนะคะ สงสัยคงได้ต้องพากันนั่งอยู่บนรถแน่เลย
ไหนถึงไหนล่ะ
นี่
เอาไปนี่เลยครับเด้อ
จ้า คุณพ่อมาบอกนะคะสงสัยจะเป่าน้ำมนต์อีกนะคะ มาดู น้องส้มกับพี่ปูเป้กัน โดยไม่ใช่ต้องเรียกว่าพี่ส้มกับน้องปูเป้นะคะ เพราะว่าส้มเป็นพี่นะคะ มีแต่เชือกสวยๆทั้งนั้นเลย อ๋อ อันนี้ลอดท้องช้างนะคะ ลอด มาแล้วสายสาวใหญ่ สาวใหญ่นะคะ
นมปักขึ้นกันข้าวไปกันได้ตะ
นี่กำลังเป่าน้ำมนต์นะคะ โอ้แม่ตาบ้านหลังได้เป่าน้ำมนต์เลย ดูน้องส้มจะแตกต่างกับปูเป้นะคะ มาดูด้านหน้า น้องส้มเขาจะจับปุ๊บแล้วเขาจะพ่นเลย ดูปูเป้ต้องม้วนมือก่อนนะคะ ปูเป้จะม้วนมือก่อน นี่นะคะเออม้วนมือค่ะ แล้วค่อยเป่า มันต้องม้วนมือก่อนค่ะแม่แม่ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ไปไป ไปแล้ว ก็ฝากแม่ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่องพังปูเป้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ คอมเมนต์นะคะก็ได้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่องน้อยๆของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ